วิวก็จะเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็คือเราเหมือนกับวิวเดิมๆแต่ความจริงเราเดินมาเยอะแล้วนะครับ เดินมาเยอะแล้วทีนี้ ก็ดูความสวยต้นไม้กันแล้วกันนะครับ นี่ เวลาเราเอาข้างล่างออกหมดนี่มันก็จะมีต้นไม้แบบสวยงาม เริ่มจะมี ชะง่อนหินแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนก็จะลงนะ ไม่ก็จะลงภูเขาละ โอ้สวย คือความสวยคือ มันเป็นลานยาวไปนะครับ มีหินมี นี่อะไรเนี่ยเฟิร์นว่ะ ต้นสวยก็มีนะครับ นี่ หินก็มีจะทั่วไปคงไม่ใช่เอามา เพราะว่ามันก้อนใหญ่นะครับ <laughs> ไม่มีช่องทางออกมา ทางรถก็ไม่มี ครับตัวนี้สวยนี่ ตัวนี้ไม่มีใครไม่ดูนะครับ เดินผ่านมาก็จะดูทุกคนแบบสวยเลยนะ มีอุ้ยมีลูกมันด้วยครับ มีลูกมันด้วยครับตัวนี้ เนี่ยลูกก็มี แสดงว่ามีคนตัดด้วยครับ มีรอยตัดด้วย โอ้ตัวนี้เขาจะหุ้มลูกเขาไว้เนาะ สวยมากนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้เขาเรียกอะไร โอ้ลูกเต็มเลย ฝั่งนี้เต็มเลยนี่ ลูกเต็มเลยนี่ เดี๋ยวเพาะพันธุ์ออกจะได้เยอะนี่
รูปหัวใจด้วย
เป็นรูปแบบสวยนะครับ เป็นวงกลมขึ้นมาอุ้ย เนี่ยคนยังมาหักเอาอยู่ โอ้ยพวกนี้ สวยมากครับตัวนี้ ตัวนี้สวย แล้วโอ้ยคนไปตัดเอาเยอะเลยทำไมคนมือบอลงี้ อ๋อเราไปต่อนะครับ ไปต่อก็คือทางลงนี่ <laughs> พอสะดวกหน่อยครับตอนนี้คือเดินเดินแล้วไม่มีไม่มันผ่อนแรงนะครับมันผ่อนแรง ตัวนี้น่าจะเป็น ไม้บงนะ นี่ออกเยอะเลยครับ ดู นี่สามหน่อเลยแบบสวย มาดู นี่ <laughs> นี่ สวยครับออกไปสวยเลย ก็อยู่ตามริวป่านะครับ เป็นราวป่าริมหน้าผานะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผา เพียงแต่เรา เขาไม่เข้าใกล้นะครับ เพราะว่าเขาทำทางให้ในที่จำกัด ตอนนี้เข้าสู่ ทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเดินลงไปดู ฝั่งทุ่งนะตัวนี้มัน เขาจะทำเป็นสะพานนะ สะพานให้เดิน มันคือเมื่อกี้นี่เราเดินบน <coughs> โขดหินนะ แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่าถ้าหินนี่ มันอาจจะลื่นเวลาฝนตกนะครับ ตอนนี้ฤดูฝนเพียงแต่ว่า เราไม่ได้มา ไม่มาถูกช่วงฝนตก ก็เลยไม่ลื่นนะ ตอนนี้ลงอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะถึงทุ่งแล้ว ทุ่งดอกกระเจียว สวยอยู่ครับ แต่คนมือบอลนี่มีตลอดทางนะเขาบอกว่าอย่าเก็บอะไรก็ไปเก็บเห็ดเขา <laughs> พูดยาก เวลาเราบอกว่าอย่าไปเอาเขาบอกว่าจะปล่อยไว้ทำไมเอาก็ปล่อยให้คนอื่นดูเนาะ แล้วเราเก็บไปจะไปแกงยังไงงงกับคนเนาะ ดูครับ ทุ่งดอกกระเจียวกล้องผมไม่ค่อยดีนะ อาจจะ สู้แสงไม่ได้นิดนึง แต่เริ่มสวยแล้วครับเริ่มสวยแล้ว ฝั่งนี้จะไม่เยอะเท่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเยอะกว่า แต่ไม่เดินเด้งหน้าเด้งหลังเหมือนสะพานจะหักอย่างนี้นะ เริ่มสวยแล้วครับ ถ้ายังไงก็เดินไวหน่อยกัน <laughs> เดี๋ยวตัดต่อนะครับช่วงนี้นี่ เดินเด้งมากเลย ก็เป็นช่วงปลายนิดนึงแล้วนะครับมีที่ ก็คือ มันดอกวายแล้วก็มีนะครับส่วนดอกที่ กำลังขึ้นอยู่ก็พอมีนะผมว่าอีก2 อาทิตย์นี้น่าจะหมดนะ
รอด้วยสิ
อีก2 อาทิตย์น่าจะหมดตัวนั้นเยอะมากเลยครับตัวนี้
ลงนะ พี่แป้ง
เยอะมากเลย
ไม่เห็นดอกกระเจียวสักดอก
ก็ทุ่งใหญ่อยู่
ไม่เห็นดอกกระเจียวต้องไปถ่ายตรงนู้น
ห้ามลงทุ่งนะ ก็คือบริเวณนี้ถ้าไม่ห้ามนี่ก็เดี๋ยวลงไปดึงนั่นดึงนี่เสีย สภาพฝั่งนี้ก็สวยนะฝั่งนี้ก็เยอะนะมีหินด้วยฝั่งนี้ มีหินเขาก็จะขึ้นตามทั่วไปนะครับก็เป็นกระเจียวป่า เนี่ย สวยมากเลยครับ แบบเอและแบบเอครับ
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งไปเธออย่าเพิ่งไป
ก็ดูในมุมกว้างนะครับ
อยู่ไหนวะตะวันอยู่ไหนวะ ไอ้มองไม่เห็นตะวัน
ตะแว่นไปไหนวะตะแว่น ไอ้อุ้มลูกอย่างเดียว
เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายหาก่อน
<laughs> มาด้วยกันนะครับมาด้วยกันต้องขออนุญาตกันแล้วตั้งแต่มานะครับ <laughs> อย่าเพิ่งทำอะไรผมนะ <laughs> เราจะพาเลี้ยวไปอยู่ จุดที่เขาชมกลางทุ่งนะครับตอนนี้เป็นลานกว้างนี่ใช่หมดเลยนะครับจนถึงลงเขาฝั่งนี้ก็ใช่เหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็สวยสวยครับดอกก็ยังมีนะ ก็สวยมากเลยนะครับ อ๋อครับ นี่สวยครับถ้าอยู่จุดนี้นี่จะประมาณ ว่าหลายไร่เหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งนี้ก็เยอะนะประมาณ 3-4 ไร่สวยมากเลยนะ สวยมากเลยนะ เราจะไปดูจุดที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ นี่คุณพ่อก็มาครับ แต่คุณพ่อก็เหนื่อยแล้ว <laughs> อะไรพ่อ เยอะเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
เราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้เนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เราดูตรงนี้คือเราดูความเยอะของดอกกระเจียวนะสวยอยู่ครับสวยอยู่ใครจะมานี่ มาเลยนะครับยิ่งเลยเทศกาลนี่คนก็จะน้อยลง การเดินสะดวกนี่คนเยอะมากนะครับตอนนี้ดูเป็นสายมาเลยคน เดินลงมานี่เต็มไปหมดเลยนะทั้งที่บริเวณนี้เยอะนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่เราไปดูหน้าผากันเนี่ย คนก็เยอะเหมือนกัน ถ้าลงไปดูช่วงนี้ที่จอดรถ <coughs> ถ้าเราจอดไอ้นี่เนี่ยอาจจะลำบากในการออกละ เยอะมากนะครับนี่ มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ แต่เราถ่ายไกลไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหม <laughs> ยังงง <coughs> ตอนนี้ยังอยู่ในโซนของทุ่งดอกกระเจียวอยู่นะครับ ดอกกระเจียวนี้เขาเรียกว่าบัวสวรรค์นะครับตัวนี้ฟังผู้เชี่ยวชาญก็อธิบายเมื่อกี้นะครับ เป็นพันธุ์ อยู่ในนี้เลยนะก็คือพันธุ์ที่พื้นเมืองนะเป็น บัวสวรรค์นะครับสวยมากเลยสีแบบโอเคเลยนะครับ ดูแบบสวยเลย สุดยอดนะ สุดยอดมากเลย โอ้ยดอกสวยจัง สวยจังแต่ ทำกล้องไม่เป็น <laughs> ทำกล้องไม่เป็นนะครับ อ๋อนี่เหรอทำนี้โอ้สวยครับสวยครับดอกนี้ นี่ มือกล้องเรียกกันใหญ่แล้วครับ นี่ดูทุ่งครับ ทุ่งดอกกระเจียวแบบสวย แบบสวยมากเลย เริ่มลงแล้วนะครับตอนนี้เริ่มลงก็คือคนที่ขึ้นจากฝั่งนี้มาเขาก็จะเพิ่งขึ้นมาถึงนะ ก็คือนู่นไกลๆนู่นเลยนะดอกกระเจียวยังลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง ป้ายนะครับจนกว่าจะถึงป้ายที่ลงนะ ก็สวยสวยครับตอนนี้ถือว่าเราลงเราอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระยะทาง350เมตรนะครับที่เดิน แต่ตอนนี้นี่เราลงจะถึงจุด <laughs> โอ้โหเจ็บหลัง จะถึงจุดที่เขาเริ่มขึ้นมาจากฝั่งนี้คือขึ้นได้สองฝั่งนะครับ ถ้าสุดฝั่งนั้นก็จะไปถึงผานะครับผาแบบสวย คือจะเริ่มตรงนี้จะไป จบที่ผาฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเราเริ่มจากผามาเนี่ยเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับจะขึ้นลานจอดรถแล้ว นะก็จะมีพวกป้ายพวกอะไร ทำสวยงามนะครับ เราถ่ายย้อนมานะครับ ประชาชนก็จะถ่ายกันก็จะมานั่งรอถ่ายรูปกันนะครับตัวนี้ เป็นนี่ดอกกระเจียวบานนะครับ เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานนะครับ ตัวนั้นก็นู่นเลยครับขึ้นไปบนภูเขาเลย เยอะมาก สวยนะครับ คุ้มค่าที่จะมานะครับ คุ้มค่าที่จะมากับเวลาของเรานะครับ สวย ทางเดินก็ดีนะครับทางเดินก็ดี ฝ่ายนู้นก็จะมีที่นั่งถ่ายรูปอยู่นะครับ ถ่ายรูปแต่เราอาจจะไม่ลงไปแล้ว เราอาจจะลงแถวนี้ <laughs> รอพักพวกกันนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยมาก ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ ตอนนี้ มาดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่จุดถ่ายรูปนะครับ เพราะว่า ข้างบนด้านหลังจะเป็นฉากของ ป่าดอกกระเจียวทั้งหมดนะ แต่ดอกกระเจียวนี่พูดแล้วก็เยอะนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เพียงแต่คนเยอะเราก็ระวังกล้องมาก นะครับนี่ตรงนี้ก็มีทางเดินไปจนสุดเลยครับ ก็เหมือนกับเทือกเขานี้จะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยป่าดอกกระเจียว เพราะต้นไม้ไม่เยอะนะครับ ถ้าต้นไม้เยอะนี่ก็ดอกก็ไม่ขึ้น ในที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยต้นไม้เยอะนะ ดอกก็ไม่ขึ้น ตรงนี้จะเป็น ลานนะครับ เป็นลาน ก็สวยนะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง เรามาจากด้านหลังนะครับ เรามาจากด้านหลัง นี่จะพ้นแล้วนะครับ ป่าดอกทุ่งดอกกระเจียว ตัวนี้จะเป็นเทือกเขาทั้งหมดเลยฝั่งนี้นะครับ มันต้นไม้ไม่เยอะก็จะมีดอกกระเจียวขึ้นเยอะเลยครับ เยอะ ผมเดินมาถึงที่นี่ แต่บางคนก็จะขึ้นจากจุดนี้นะครับ เพราะว่า อีกแป๊บเดียวนะ ก็จะไปขึ้น รถรางตรงนี้ คือเราขอลงตรงนี้ก็ได้ไง ตอนมานะ ก็จะมีฝั่งหนึ่งที่ตรงนี้ แต่ คนที่เดินขึ้นจากตรงนี้ ก็ ลงมาตรงนี้ก็มีขึ้นไปตรงนี้ก็จะไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงผานะ ช่วง ขึ้นจากนี้คือ 350 เมตรนะครับ ก็คือเกือบจะครึ่งกิโลถึงผานะครับ ถึงผา ตอนนี้ถือว่าทริปนี้นี่น่าจะหมดแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะไป รอรถขึ้นรถรางนะครับ ที่นี่ก็มีเยลให้ ล้างด้วยนะครับ นี่คือระดับ คุณอยู่ตรงนี้คือเราอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เดินขึ้นเมื่อกี้คือเราลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือ ถ้าไปนี่ก็ขึ้นไป จนถึงผาสุดแผ่นดินนะครับ ตรงโน้น ผาสุดแผ่นดินนี่ก็จะเป็นหน้าผาที่หมอกเยอะๆที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย แต่ที่นี้คือเราลงมาจากนี้ ลงมาจากตรงนี้เรามาถึงตรงนี้ เนี่ยเราไม่ไปต่อนะครับ บางคนมาไปต่อแล้วไปตรงนี้ เราตรงนี้มีรถรางตรงนี้ละ เราก็จะขึ้นรถรางตรงจุดสีเขียวนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ถือว่าทริปนี้เหนื่อยมากครับ เหนื่อยแต่ก็ไอ้นี่อยู่นะครับ คือคุ้มค่าแล้วก็ คือมีความสุขนะ <laughs> ไม่ใช่เหนื่อยแล้วเหนื่อยเปล่านะโอเคครับ พบกันที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ใครที่จะมาโอเคครับ สวัสดีครับ ก็ เด็กๆเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ เดินกลับมาหมดแล้ว เราจะมารอจุดขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถเพื่อจะกลับลงไปนะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่จำนวนคนนะเต็มแล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้นี่ที่มาด้วยกันนะครับ พวกเด็กๆทั้งหลาย เสร็จหมดแล้วสาวน้อยทั้งหลายนะครับ นี่หนุ่มใหญ่หัวหน้าทีม